สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งกล้วยเคี่ยนี่นะครับ กล้วยเคี่ยนี่ปลูกปีกาย ช่วงฝนน้ำฝนมานะครับปลูกปีกายผมค้นมาปลูก <coughs> สิมาบอกพี่น้องว่า มันขวบปีพอดีถอกปีได้กินหมากเฮ็ดจั่งใดนะครับ นี่ผมค้นมาปลูกปีกายฝนมาหัวแรกเดือน เมษาพอดีขวบปี ปีหนึ่งพอดีขวบมันนะครับเนี่ย ถอกเป็นหมากก้อนหมู่ต้นนี่ ผมก้นมาปลูกหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ห้าต้นนี้หก หกต้น ผมค้นมาปลูกฝนแรก ฝนตกหัวแหลกมาเอาอึงมันหึม ผมก้นอยุ่นเถียงหน้าขึ้นมาปลูก <coughs> ที่มาบอกพี่น้องว่า ขวบขวบปีพอดีปลูกกล้วย ปลูกกล้วยเฮ็ดจั่งใด ให้มันถอกได้กินหมากก็ยังเคี้ยนี่นะครับพี่น้อง ช่วงแรก นอกล้วยสำคัญที่สุดโกนนอกล้วย ต้นกล้วยต้นนี้ต้นสุดท้ายเนี่ยที่มันถอกขวบปีนพอดีที่มันถอกได้กินหมากนี่ นอกล้วย ผมกวนมาปลูกพี่น้องต้องเรียกนอกล้วยที่มันติดต้นแม่มันมากที่สุดและตีต้นที่แข็งแรงที่สุดเนี่ย ปีหนึ่งพอดีผมกวนมาปลูกมันได้กินหมาก ขวบปีพอดีนี่พี่น้องเนี่ยขวบปีมันพอดี ที่มันถอกเป็นหมาก ให้พี่น้องกวนต้นที่สมบูรณ์แล้วก็ติดแม่มันที่สุดต้นนั่นละ เพราะว่าต้นนั่น แม่มันถอกแล้วแล้วมันสิถอกตามแม่มันเออ บัดที่นี่ผมกลลงมาซุ่มนั้น ซุ่ม ซุ่มนั้นมันก็มันก็เป็นนอ นอไก่แม่มันนะครับมันเลยบ่ทันได้ถอกต้นนี้มันก็นอไก่แม่มันเพราะว่าต้นมันสมบูรณ์นะครับต้นนี้ก็เลยแต่มันบ่ทันได้ถอก สำหรับต้นนี้เสียงคือเป็นจังซี่พี่น้อง สำหรับต้นนี้มันไก่ต้นแม่มันนะครับ เนี่ย ผมกลมาปลูกปีหนึ่ง เรียกนอไก่แม่มันละนอมันใหญ่สมบูรณ์ดี หลับเวลาปลูกนะครับ ช่วงนั้นฝนมานะครับฝนมาวันที่นี่ฝนงานแน่น้อยดิน ดินนี้มันเป็นดินทรายมันปูที่พี่น้องเนี่ยที่ผมปลูก ดินทรายมันปู <coughs> เฮากลหลุมมันบ่ กลหลุมกว้างเติบเลยพี่น้อง กว้างเติบ กว้างเป็นเมตรวันนี้ผมกล เมตรคูณเมตรกลกลกลอ้อมไว้เป็นหลุมปุ๊บ บัดที่นี่ เฮากลขึ้น ประมาณคาศอกเนี่ยหลุมเพียงศอกบัดนี้เฮาย่ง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 ดินดินที่เฮากลขึ้นมานะ ย่ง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  ย่งให้เป็นปุ๋ยเรากลับขึ้นลงไป อ่า เอากลับขึ้นลงไปเครื่องหลุม เราเอานอกล้วยที่เฮากลมาเนี่ยนอกล้วยต้นเนี่ย ที่เฮากลมานะ เอามาลงบัดนี้ เอามาลงแล้วแผลแผลแผลมันนะ เฮาสิให้มันมันนั่นถอกทางใดเฮาหันแผลมันไปทางนั้นเพิ่นว่า ผมเลยหันไปทางพุ่น ทางทิศใต้ทั้งเบิดเลยแผลมันน่ะ หันลงไปทางทิศใต้ทั้งเบิด เพื่อที่ให้มันออก ปีมันแทงทางทิศใต้ทั้งเบิดเลยหกต้น นั่นแหละพี่น้องอยากให้มันถอกทางใดวางแผลมันไปทางนั้นแผลที่เฮากลนออกมาจากต้นมันน่ะ วางไปทางนั้น เสร็จแล้ว แผลมันได้ ทางเดียวกันเบิดกบ กบกบกบถมไว้บัดนี้ กบถมไว้ แล้วก็ซับนี่แหละพี่น้องปล่อยถิ่มเลยลืมข้าวมันไป บ่ค่อยได้มาสนใจดูแลมันเพราะว่า น้ำน้ำเฮาก็บ่ได้ให้เพราะเฮาปลูกช่วงหน้าฝนนะครับ ปุ๋ยผมก็บ่ได้ใส่เพราะว่ามันเป็นดินทรายมันปูอยู่แล้วเพราะ ผมบอก พี่น้องเลยว่ากล้วยนี่ มักดินโพนนี่พี่น้อง มักดินโพนกับมักขี้หินกล้วยนี่ มักดินโพนกับมักขี้หิน <coughs> พี่น้องเบิ่งรูปโปรไฟล์ที่ผมถ่ายที่ผมแบกแบกเขี้ยกล้วยเขี้ยนั่น กล้วยเขี้ยนั่นนะ ปลูกอยู่ขี้หินขี้หินใหม่ ขี้หินที่เขาก้นมาขายนะรถละห้าร้อยนะที่เขาถมไว้นะ ถมไว้แล้วเอารถไถมาปาบปาบดินนะที่ว่าถมที่ไว้แต่ เฮ็ดเฮียนเฮ็ดเถียงนานะหันละ บัดที่นี้เพิ่นก็เลยเอากล้วยไปปลูกอยู่ตรงนั้นอ่า นั่นละเขี้ยเขี้ยกล้วยที่ได้ อยู่ในรูปโปรไฟล์ที่ผมแบกมันสิได้ประมาณพอมัน โอ้ใหญ่อีหลีพี่น้องเป็นเมตรนะเกือบท่วมหัวพุ่นว่าเขี้ยนั่นแบกมันสิบ่ขึ้น <coughs> ว่าไสล่ะนี่แหละครับ ปลูกแล้วก็ปล่อยถิ่มไปพี่น้อง ปล่อยให้มันถอกไปส่วนเราปลูกผ้าฝนนั้นบ่มีปัญหาเพราะว่าปลูกผ้าฝนมันติดง่าย เพราะมันติดแล้วยืนต้นแล้วมันก็ดิ สร้าง สร้างใบสร้างหยังไปของมันเอง เราก็บ่ต้องมาสนใจหยังมันมากมายเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเพิ่นว่า ปลูกกล้วยอย่าไปปลูกช่วงเข้าพรรษามันบ่ถอก แม่นบ่ <coughs> อันนี้แม่นบ่แม่นผมบ่รู้แต่ว่าปีกายผมปลูกอยู่พุ่นไร่หนึ่งปลูกกล้วยช่วงหน้าเข้าพรรษาฝนหึมบ่ผมก้นมาปลูก ไร่หนึ่ง พี่น้องเชื่อบ่ บ่ได้กินจักต้นแล้วบ่ถอกจักต้นพี่น้องรู้ว่าเป็นญ้อนหยัง <laughs> คนเลี้ยงกล้วยครับบ่เบิ่งเข้าป่ากล้วยมุนเอเหล่ตายเบิดกล้วยผมคนมาปลูกบ่ได้กินจักต้น นั่นล่ะซัมพรบ่ถอก กล้วยหยองครับถึงมันก็สิมี ถึงมันก็สิบ่ถอกแน่ละเพราะว่าผมปลูกช่วงเข้าพรรษาผู้เฒ่าเพิ่นเว้ามาเนาะผมก็บ่รู้คือกันเพราะว่า ผมก็บ่ได้เห็นต้นกล้วยผมนะเพราะว่าป่านั้นกล้วยมันก็ยำกินเบิดนะครับ <coughs> นั่นแหละพี่น้อง <laughs> มาบอกสู่พี่น้องฟังว่าปลูกกล้วย ขวบปีนะครับ กล้วยขวบปีให้ถอกปีนี่แหละสำหรับที่ผมปลูกที่ผมเจอมาได้นี่ บ่อันนี้เว้าถึงกล้วยปลูกหน้าฝนแล้วก็บ่ได้รดน้ำ บ่ได้เอาไปเทียบกับกล้วยที่เพิ่นปลูกแล้วก็เพิ่นรดน้ำดูแลซุมื้อนะครับ อันนี้คือเฮามาเว้าถึงเรื่องว่าปลูกกล้วย ขวบปีแล้วได้กินปลูกผ้าฝนแล้วเฮาบ่ได้รดน้ำบ่ได้ดูแลนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องมาเว้าสู่พี่น้องฟังเรื่องกล้วยนี่นะครับขวบปีได้กินหมากที่เราบ่ต้องดูแลอิหยังหลายสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาพี่น้องไปซ้ำนี้ นะครับก็ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรง มีเงินทองใส่หลายๆนะครับผู้ใดมีหลายก็แบ่งผมใส่เนี่ยนะครับ <laughs> ก็แค่นี้แหละนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปหน้ามีหยังสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ติดตามผมไว้นำก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ